เคยแล้วเอาหยัง แล้วเอาหยัง
ว่ามันบ่อยู่เฮือนเฮ้ย
ไปคลิปอยู่นี่ สบายดีพี่น้อง ลงมาหลิ้นพี่น้องเอ้ย เมื่อยนอนเมื่อยนั่งเนาะ
เมื่อยนอนเมื่อยนั่งบ่เดี๋ยวนี้
แล้วงานก็มีแฮงพี่น้องเอ้ย
เป็นจั่งใด
เบิดงานแล้ว ฮะ
สบายดีพี่น้อง ม่วนบ่งาน
ม่วนอยู่
ได้เหยื่อลายใหม่อยู่บ้านใหม่นะ
บ่ได้จักคนเลย
โอ้ย ปานนั้นว่าผู้บ่าวหลาย
ความคาเทนี่ ซุปเปอร์ขับรถไปชวนมาก่อน โอ้ยว่า
คันแม่นขับรถไปเองนี่บ่มาง่ายบ่
ว่ายังเฮิง ยันค่ำพอแล้วฮะ
โต กำลังได้
พวกกำลังมึนคัก โอ้ย กินเบียร์เขา พวกกำลังแซ่บ
เขาเจ้าน่ะเปิดเพลงตึมๆ บ่อยู่พุ้นน่ะ
ว้าย เออ ตู้สองหน่วยดังดัง ทุ่ม 5 ทุ่ม
แม่นบ่ น้องสละ
มีคนวัยรุ่นพี่น้อย พูดหล่อ
มีแต่ผู้หล่อๆ
ว้าย
คือบ่เอามานำแน่จ้ะจักคน
โอ้ย ยังเพิ่มขาดทีอยู่ เออ ท่านไหนซื้อไปไปเมื่อสั่น มาท่านแบบไม่ได้ย่างเมื่อได้ว่าสั่นว่าย่างก็ย่างว่ะ
<laughs>
ไปสิไปจับบ้าน ไปสิไปทางเมื่อว่ะ เออ
โอ้ คันแม่น
โตมา โตสิลัดไปบ้านได้เองสิถามโต
อ้าว มาใหญ่เฮือนจะซาเป็นใหญ่เฮือนจะกำลังใหญ่ซะไอ้เนี่ย
สุดท้ายสินอนอยู่เฮือนเจ้าสาว
เออ เฮือนจะสักหลังใหญ่มากมาพร้อมข้าวอีก เมื่อพร้อมข้าวอีก
เฮือนไผก็
ฮะ
เฮือนไผก็
เฮือนเจ้าสาว เธอหลังใหญ่เว้ย
เออ เฮือนเจ้าสาว
เออ ตอนแรกว่าย่างมา บ่แล้วจังใช่บ่จัก
น้อย กินไปกินมาสั่นเงียบแซวเอาเสียบกันเฮิมไปได้ปะ
ไฟ ไฟ
อ้าว มีที่สามคนน่ะเด้
กอดคอนางนะเฮ้ย
เป็นเสี่ยวกับเจ้าบ่
เออ เป็นเสี่ยวคอย แต่ขอยไปจับกับเขาเลยว่ะ มากอดคออยู่ได้อื่น โอ้ยว่ะ อ้าว เสี่ยวกับเสี่ยว
ผู้หญิงหรือผู้ชายเดี๋ยวนี้
ฮะ ผู้หญิง
เออ
สาวโสดนะ ผู้สาวน้อย
นั่งนำกัน นั่งนำกัน
อ้าว เป็นเสี่ยวกับเป็นเสี่ยว เออ
เออ เป็นเสี่ยวกันอีก
เออ เป็นเสี่ยวกันมันตำจอบไปนะ
ปาด ไปมื้อเดียวนะได้เสี่ยวเฉย
แม่น สามสี่คนน่ะเป็นเสี่ยวกันเลย เสี่ยว
คันไปเฮิงๆ นี่บ่ให้เว้าเนาะ
หรือถามสื่อเขาเจ้า หัน โอ้ย สาระได้ฮอตเพชรคันแล้ว
ได้ฮอตเพชรก็
ฉันได้
ป้ามันดีเด้อ เผื่อให้เสี่ยวเอา
เฮ้ย เสี่ยวอีก แต่ว่าผู้หญิงบ่
ผู้หญิง
อย่าว่าไปเล่นกับเสี่ยวหลายเทื่อแล้วเป็นผู้ชาย
คาถาพี่น้อง คาถา คาถาว่าผู้ชายแท้ว่าทาคำต้นเด้ คำต้นคำเมาเบียร์นะ ถ้าต้นบ่ฮู้แล้ว ฮู้แล้ว ต้นก็มันมั่วแล้ว
ถามไผว่าผู้ชายแท้นะ
อ่ะ ก็เสี่ยวแล้วถาม
เออ
สี่ห้าคนแล้ว
ถามว่าเจ้าน่ะเป็นผู้ชายแท้บ่
เออ
เจ้าก็ตอบไป ใช่ครับผม ผมผู้ชาย
แล้วนะ ประธานเมืองได้ถามคำหมู่นะ ถามเขาอะนะ เออ แล้วเป็นผู้ชายแท้ว่าซั่นเอ้า เบิ่งแอลแล้วคืออ่อนแท้ซะแล้ว แบก
แม่เขามักเจ้าบ่จัก
หมดแล้ว
อลีนะ
เที่ยวแนวนั้น เที่ยวเขาน่ะคืนนั่นแหละ
ฮะ
ไม่มีเลย
เขามักเจ้าเด้อห่า
หมดแล้ว บ่ดูนะ อย่าเอาภาษา โอ้ย ภาษากินเบียร์หาบ่ตำเจาะนำเขา โอ้ย
เว้าดุยนะ
นี่บ่
เออ เว้าลุงนี้
ฮะ หักเบียร์เด้ ครอบมากก็บ่เมา ผู้ชายละลายนี่ โอ้ย
ผู้สาวก็หลายบ่ผู้สาว
หลาย
ผู้บ่าวก็หลายบ่
หลายพี่น้อง ตำอิดเนาะ แห่เขยเข้าไปเนาะ เข้าประตูเนาะ เพิ่นเอาไม้เด้ ไม้ไผ่ ไม้พะบาน เพิ่นลัดเด้ ไม้ใหญ่ๆ นะ โยมก็ว่าอย่าลัดว่า
ไปเอาไม้ใหญ่ๆ มาลัดนะ
อ้าว กะเสียแล้ว เออ
เสี่ยวเจ้านะ
เออ แต่แรกบ่จักกัน เพิ่นเอาไม้เพิ่นลัด เพิ่นเอาอันนี้เพิ่นว่า
เขาบ่มีแพบ่มีหยังบ่ จังเอาไม้หยัง
แล้วข้อยบอกให้ เอาเด้อ ข้อยเอาบ่แพเด้อ ถ้าบ่แพกับเสื้อก็ได้ ข้อย มันจำไป อย่าเอาไม้เพิ่นลัด มันคลำคำแขก ข้อย บ่ เพิ่นว่าเพิ่นก็หัวเนาะ ถ้าเอาไม้มาลัดสามลำเนี่ย มันบ่อยู่ให้เขยเด้อว่า เออ ว่าเนี่ยแหละ
และผู้เขาสิเอาไม้มาลัดเขาได้ซองอยู่
เขาก็หัวให้ เขาก็ยาออก
บ่ เขาได้ซองนำเจ้าบ่าวอยู่บ่
ได้
เออ ไผเป็นคนถือซอง
เด้ โชเฟอร์ขับรถนั่นแหละ
เออ อันหมอซื่อ
เออ หมอซื่อ หมอซื่อก็มาพร้อมหมอซื่อแล้ว ไปจากหัว
บ่ไปอีกบ่ บ่ไปหาเสี่ยว
เพิ่นแห่เขยเนาะ บ่ฉลาดวะ
หยัง
เอาตัวเฮาแห่เขยไป เฮาต้องเปิดเพลงแห่เขยแต่ว่าเนาะ
เออ
สิคือ
เจ้าคือบ่เปิดจ้ะ
เพลงแห่เขยเฮาบ่ มันมีตู้มี
เจ้า
บ่ก็มีอะตู้เว้ย
ฮะ บ่แล้วงานจังเว้า
เออ ไปหาเข็มแต่งไม้บ่ซะ
บ่ได้แห่ ปลาได้แห่เขยพี่น้อง
บ่ได้เว้ากันบ่ว่า โอ้ย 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 ไผเป็นคนเว้า
เฒ่าเอ้ย ลูกเขยมาเด้อ
แม่เฒ่าเอ้ย ลูกเขยมาเลยเด้อ บ่
สิม่วนจะเปิดเพลง 30 ทุ่ม สิม่วน โอ้ย
บ้านเขาเป็นตาอยู่อยู่บ่
เป็นตาอยู่อยู่ เพลง นี่ถ้าจะใช้ เขาว่าจะซับไพ่ปลอม เขาว่าบ่มีแล้ว เอ้า เขาจะใช้เขยปลอม หัว มันก็บ่มีแล้ว
ไพ่ปลอมยังบ่มี
เออ บ่มีไพ่ปลอม บ่มีเขยปลอมเลยบ่ เจ้าคือบ่เป็นเขยปลอมซะ
เฮ็ดห้านมันต้องมีเขยปลอมได้ เฮ็ดทางเฮาเนาะ
แน่ เจ้าคือบ่เป็นเขยปลอมเลย ให้เสี่ยวเจ้าเป็นสาวปลอม
แต่คนอื่นเนี่ยมันสิมีต้องไพ่ปลอม เขยปลอมพี่น้องเนาะ
แต่อันนี้บ่มีบ่
บ่มี โอ้ย แต่บ้านเฮามันก็สิมีพี่น้องเขยปลอมนะ
ถ้ารุ่นอีกเดือน 6 เนาะ
เออ เดือน 6 แล้ว
งานไผเดือน 6 น่ะ
ยังบ่ฮู้
งานน้องแคทบ่จักเนาะ
เด้ งานข้างกับบ้านเดียวกันนั่นน่ะพี่น้อง
ไผ
เรื่องทางวัดเด้
เขาสิแต่งงานบ่
เอาเดือนนี้บ่แม่นเด้อ
ฮะ
เดือนนี้บ่แม่นติ
ก็เดือนนี้แหละ
บ้านเจ้านี้มาตั้งแต่นี้
กะเดือนนี่แหละ มีสองงาน บ้านนาชนูเด้
เออ
เพิ่นเขาคันมาขอหามื้
บ้านน้องชโนก็เจ้าก็ได้ไปบ่
ฮะ
เขาเจ้าก็บอกบ่
บ่ บอกอีแม่ก็ขอไปดอก
อ้าว คือบ่ไป
บอกอีแม่แล้ว มันจะโคตรเนาะ
อยากกินขนมนำน่ะ สุดนะคือแน่ล่ะกินน่ะ
คือนะ
มันงานอันงานบ้านเจ้าของนี่เต็มที่แล้วนี่เนาะ
แม่น
โต
เขาแจ้งจึกอยู่
<laughs> ใกล้สิฮอดแล้วบ่
เออ ใกล้สิฮอดแล้วนี่ แม่กับลูกเป็นคนละงานกับงานเนาะ โอ้ งานหลายไปหน่อย
มื้อนี้บ่ได้ไปบ่ซั่นอันนี้ เขาบ่ได้หาบ่
ไป เข้าไป
งานแจกนี่
บ่
ขอบอกคนหนึ่งเนี่ย สวยเนาะ
เขาจำปัญหา จำปัญหาได้
แดดเลยพี่น้องเอ้ยผู้ โอ้ย ผู้ว่าแดด แดด แดด อิหยัง แล่นใช่หยัง
อยู่เฮือนปี โอ้ย มันได้ยินเสียงมันเกาะ
อีเต้ อีเต้
ไปย้อมอยู่ไสผมนี่
ย้อมเองพี่น้อย
ย้อมเองคือมีตาทางหลัง
บ่ แบบมันบ่มีแว่นใหญ่เด้
ในเฮือนเจ้านี่มีแว่นใหญ่
มันมีแว่นใหญ่ได้ในห้องน้ำเด้
เออ เลยย้อมเอง
เออ แล้วเป็นทั้งงอน เป็นทั้งหน้า
คือบ่ไปย้อมในห้างเขาน่ะ คือบ่ไปย้อมในห้างเขาน่ะ
แพง 300 บาท
300 บ่ในห้างเขาน่ะ
แม่น
อันนี้ซื้อมาย้อมเอง
ใกล้ห้ามบ่ได้เข้าได้ ห้างเจดอมนี่
คือว่าเขา อันนี้เท่าใด อันนี้จักบาทน่ะนี่
ย้อมเองเลย ซื้อ 50,000 ซื้อเอง ย้อมเอง ต้องเสียเงินพี่น้อง
ก็เสียแล้วเด้ 50,000
สีกาตัวนี้ย้อม สีกาตัวนี้สีเขียวนี่
ใช้สีเขียว
มันบ่สีเขียวจัง โอ้ย สิย้อมใหม่อยู่มา
ไปแม่ป้าเราสิย้อมให้มื้อนี้โลด
โอ้ย ให้มันฮอดสงกรานต์ก่อน
50 บาทหนึ่ง
เออ สีเขียว 50 บาท
โตลงกัดแหละ เอาแต่สีเขียวมาอย่างเดียว
เบอร์ 31 น่ะ
เบอร์เท่าไหร่เอ่ย
คันนั้นสิเอาสีเขียว
เบอร์ 31 เด้อ
31
เออ
เอาตามเบอร์แต่ว่า
ข้อยว่างามได้ คันมันสีเขียวๆ น่ะ คือของเขาเนาะ
เออ สีเขียวงาม
เออ เปลี่ยนสีเบิ่งแน่
แต่สีข้างนี่สีเขียว ข้างนี่สีชมพู ชมพู
เขียวสอง สีเท่นะได้เป็นผู้สาว
อ้าว อันต่างหมู่นะ
ผู้สาวกับสีเท่ก็งามแล้วบ่
กลางมันบ่ ทางกลางเจ้าจะจงเด้อ เจ้าก็
ทางกลางก็เป็นสีแดง
บ่
สามสี
เฮ็ดทางรถเด้ ทางรถไต่เด้
ทางกลาง
เนี่ย
สีเดียว
เฮ็ดทางรถไต่แล้วบ่ลง
ทางกลางตัดออก
โอ้ย ฟังพี่เจ้านี่ตัดออกนี่ นี่ นี่ ให้มันยังแต่สองข้างนี่
แม่น
เอาสีมากูเฮ็ดให้
แล้วก็จะคิดว่าก็สิ
โอ้ย ไปบอกเจ้าจะย้อมสองข้างเดียว
โอ้ เมื่อยเด้
ไป ไปสีมากูจะเฮ็ดให้นะ
สงกรานต์ก่อน
โอ้ สงกรานต์
กลางเขาบอกว่า
สงกรานต์ก่อน
โอ้ย เป็นบ้าอะ สงกรานต์บ่ได้เล่น
บ่แม่นว่าบ่ได้เล่น ได้เล่น แต่มันเหิงเกิน เพื่อจะฮอดสงกรานต์
จักเดือน
เออ คันว่าสงกรานต์เลยลงนาโลดได๋
เดือน 2
นาก็ลงไฮ่ลงนาก็สิยามนะ
ยังอีก 4 เดือนพุ้นสิฮอดสงกรานต์
เอ้า เอฟซีจะนะ คอมเมนต์เข้ามาว่า เออ อย่าใช้ใจย้อมผมเด้อ สัตว์มาเสียผม ผมดำนั่นคือแล้ว เอา มันบ่เกี่ยวกันเด้อพี่น้อง
<laughs> บ่เกี่ยวกันพี่น้องเพิ่นว่า
แม่นเนาะ แล้วแต่ ความ แล้วแต่เฮาสิย้อมเนาะ
ความมักส่วนโตเนาะ
แม่น
ความมักส่วนโตพี่น้องเพิ่นอยากย้อมก็ย้อม
เพิ่นผมดำมันดีแล้วสาวจ้อยเพิ่นว่า แต่นางบ่มักเด้อพี่น้อง แต่ว่านั่นมักแดงนะ มักสีทอง
โอ้ มื้อนี้ซบกะแต้มเนาะ หน้ากะขาว ซบกะแดงแป่งๆ
อ้าว มื้อวานแหละ ไปยามมื้อวานว่าไปนะ ไปงานดองตอนเช้าว่า
บางงานดองพันเหล่ก็ตอดอยู่ที่โซ
ลูกได้ลูกสะ ลูกบ่ได้หรอกนะ อ่ะ แม่น้ำเฮาคืองามแท้ว่าซั่น เอาว่ามื้อวานเด้ เขาขึ้นฮอด
เออ มีลูกแล้วบ่ไอ้เข็มนะ
บ่ โห เถียงเขา เถียงถามใกล้กัน
ข้อยเว้าเล่นซื่อ
เออ แม่น้ำเฮาคืองามแท้ว่าซั่น ว่าได้คลิป
อีเนยนะ
อีเนยนะพี่น้อง ฉันน้องเนยนะ
สาวน้องเนย เขาว่าแม่น้ำคืองามแท้บ่
เออ
แม่นบ่ คือว่าข้อยได้ยินเขาเอิ้นนะแม่เหล่บ่จัก
เออ แม่น้ำเนาะ กับป้าที่กันหน่อย กับป้าที่กันนะ มารถ
เด็กน้อยก็ไปบ่
ไป ตัดได้ ตัดได้ โอ้ย นั่นนี่ก็เอามานำชัว
เขาก็อยากไปเบิ่งเฮ้ย
มึงเมารถเนาะ บ้าน้ำภาษาดังมันว่า เจ้ากินเบียร์คารถเนาะ กินบ่เป็นสุข เออ กินแล้วก็เหี่ยปากเหี่ยคอ โอ้ย คุณนายเขาเคยทำ
เสียดายเด้บ่
เออ กินบ่เป็น หาบ่สองคนนะ ไปตามทางเนาะ ยิงไปยิงมาเหี่ยเบียร์เหี่ย โอ้ย นายของทางเลยว่า
<laughs> นายหนทาง
ป้าโพดสิหาดองมื้อเนาะ ดองบ้านมาดูเด้
แม่น
แม่นดองกับงาน โอ้ย
มื้ออันวานนี่ได
เออ
มื้อวานนี่ดองหลายอีหลีเนาะ
หลายอีหลีหรอ โอ้ย
เป็นวันดี สงสัยไผก็แต่งมื้อวาน
แม่น
ตั้งเท่าใด
บ่ได้ สู่ก็มื้อแต่งงานอะ มื้อเดียวกันเนาะว่า เอ้ย
เจ้าก็คิดอยากแต่งคือเขาอยู่
ยังหาเนื้อคู่ยังบ่ได้พี่น้อง
คันสิแต่งนะ สิแต่งกับผู้ชายหรือผู้หญิง
บ่แล้วผู้ชาย บ่ ผู้หญิงเอาผู้ชายนี่แหละ
แต่งกับผู้ชายบ่ แต่งให้กับหมอลุงนี่
บ่ บ่ บ่
แล้วจอยแล้วบ่มัก
ถ้าสิแต่งพี่น้องบ่ต้องเฮ็ดพี่น้อง มีทางคำเบกับพ่อ ผูกแขนกับพ่อ กับพิธี
เออ ว้าย มันก็บ่ม่วนเลย ก็ต้องแสงเดือนเลยเนาะ
บ่รู้สิไปไสเนี่ย
ลาเด้อพี่น้อง ขอบใจทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาเบิ่ง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม พ้อกันคลิปหน้า สบายดี
สบายดีพี่น้อง